ไม่ได้สมัครวิ่งแต่ว่ารับรางวัลอะไรอย่างเงี้ย
ฝั่งนี้ก็ได้
ไหนอ่ะ
ที่เดิมของวันที่ 4 สิงหาคมค่ะ
วัยลุงนะวัยลุงมาวัดสุขภาพครับ อะไรสูงนะ
ไขมันสูง
สูงมากสูงมากเลยเหรอ
เดี๋ยวปกตินี่18ถึง25
ป่านนี้
ของแม่35
อันนี้น่าจะไม่มีไขมันนะฮะมีแต่ความเครียด มาวิ่งนะครับไม่ใช่ครับมาตรวจสุขภาพ ดูครับ ทีมงานเน้นเข้าร่วมครับ ไม่รู้เพื่อนไปไหนแล้ว เพื่อนไปแล้ว
ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะในการวิ่ง รุ่นที่วิ่งไป
กิโลนะฮะคนไม่มีไขมัน เตรียมตัวดื่มน้ำอายุอ่ะ ดอก ดื่มน้ำครับ ไปไหน พาไปแล้วครึ่งหนึ่งครับเราเดินนะฮะ
เขาไปก่อน
ข้างหลังเราจะหมดแล้วไปดูข้างหน้ากัน นี่ครับฟันรันเราปีนี้ครับชั่วโมง10 นาทีครับ ทีมงานอยากวิ่งจากนราธิวาสโอ้ สุดยอดครับสุดยอด อัสสลามุอะลัยกุม แจ๊กลุงสวัสดีครับลุง3 ชั่วโมง 20อ่ะลุง
ทำเวลาแบบนี้
แล้วไม่ทันถ่ายกินครับเพราะว่าของกินเยอะมากเลยครับ ง่วงแล้วไปเรากลับแล้วได้เรียนแล้ว